เย็นนี้สมศรีจะมาผัดมันฝรั่งใส่หมูหื้อสามีเจ้า อันนี้มันฝรั่งเอามาจากตี้ทำงานห้าหกแก่น <laughs> ปอกเปลือกแล้วก็เอามาหั่นฝอยๆๆ เจ้า แจ้น้ำไว้ เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวรอคนมาก่อยผัด เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแห้งสับ แล้วก็กระเทียมสับ ผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไป สูตรใครสูตรมัน อย่างสมศรีบอกเลยเนาะ สมศรีก็ต๋ามสไตล์สมศรี ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็มาดูสมศรีเลยเจ้า ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไป ผัด เติมน้ำลงไปนิดนึง เพื่อให้รอให้มันฝรั่งสุกเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียว ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง บ้านหลังนี้ชอบกินซีอิ๊วดำเนาะ มันจะได้มีกลิ่นหอมๆ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยเจ้า ใส่ต้นหอม มันฝรั่งสุกก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งสุกแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรี อาหารเย็นคุณสามี เสร็จเรียบร้อยค่ะ
What do you think?
Not taste so much.
Because I eat chili too much and then I not feel nothing in my mouth. <laughs> You take water, see how you feel. How you feel?
Tastes good. Not taste so strong. Chili is of course strong, but
Not strong เหรอ
But last time you make have more strong taste.
Oh, no. You eat chili, see, I think. Because กระต๊อบฟ้า cannot feel nothing. What do you think?
No, kartoffel not have taste.
Yeah. Then you have to eat with sauce.
But I think it's nice, nice to have so many vegetables.
Yeah. อร่อยไหม
Yeah.
Hello, boy. ผัดมันฝรั่งใส่หมูสับ
What?
<laughs> ผัด
ผัด
มัน
มัน
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ใส่
ใส่
หมู
ผัดมัดฝรั่งใส่หมู
<laughs>
No.
ผัดมันฝรั่ง
ผัดมันฝรั่งใส่หมู
Yes. Good boy. อร่อยไหม อร่อย
It tastes good. อร่อย